สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่
ขอต้อนรับเข้าสู่ Little Big
Little Big World with ปอนภูวินเป็น อี พี สุดท้าย แต่เป็นครั้งแรกที่
ที่
คิวเปิดครั้งแรกเรารอด
เออจริง
แต่วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สวนน้ำวานานาวา
ใช่นาวาใช่คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็น อี พี สุดท้ายใช่ไหมผมรู้สึกว่าเออแบบ มันจะแบบไปทำอะไรชิวๆมันคงไม่ได้อะคุณ
เออใช่เพราะปกติพาไปเที่ยวไปพาไปเชียงใหม่พาขึ้นดอยพาไปทะเลพาไปนู่นนี่นั่น
ไปชิวๆเออ อ่า อี พี ที่ผ่านมาเราไปทะเลกันมาหลายครั้งแล้วทะเลกันมาหลายครั้งแล้วแต่เราไม่ได้เล่นทะเลสักที
เออใช่ไม่ได้เล่นน้ำสักที
แล้ววันนี้ผมก็เลยพาคุณมาเล่นน้ำให้หนำใจเลยครับ
วันนี้นะครับเราไม่ได้มากันแค่สองคนนะครับเรามี guest สุดพิเศษ
ซึ่งจะบอกว่าผมรอคอยวันนี้มานานแล้วนะครับ
และตอนนี้ครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปเจอ guest กันเลยไม่รู้ว่ามาหรือยังแต่ว่าน่าจะรออยู่ข้างในแล้วเออ
ไป ไปหาเกสเราดีกว่า
ไป
ไม่รู้ว่าเป็นรายการของใครอะตอนนี้
รายการของปอนวิ
เหมือนประคุมลูกจริงๆอ่ะ
พ่อไปเล่นด้วยดิพ่อไป
เออเออไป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 
ไปดีกว่า ไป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 
ไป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 
ไปดีกว่า ไปไปไปพูดหาหาข้างบนดีกว่าไป
จะรอดไปได้วันนี้ เดินไปไหนกันอะ นู่นสวนน้ำทางนู้น อะไรเนี่ย
นี่ผมอยากจะถามพวกคุณทั้งสี่คนมากนะครับว่าถูกใจไหมวันนี้ที่ผมพาพวกคุณมาสวนน้ำเนี่ย
เอาจริงที่มันเป็นแบบสวรรค์ของใครหลายๆคนเลยนะก็คือเอาจริงว่าปีที่แล้วผมไปบนเอาไว้ว่า
อ่าใช่
ปีหน้าอยากทำงานแบบสนุกสนุก
นี่ไงเปิดปีใหม่มาปุ๊บ
สนุกเลย
อ่ะถามก่อนเลยรู้ไหมว่าวันนี้มาออกรายการอะไร
รายการพวกคุณไง
รายการชื่ออะไร
ชื่ออะไร
รู้ครับผมรู้
อ่ารายการชื่อ
Little Big World นะ
อ่า
วิทวิทวิทภูวินปอน
เฮ้ยยังยังรู้อยู่ยังรู้อยู่
สลับไม่ได้สลับไม่ได้อ่า
อ้าวงั้นถามอีกคำถามหนึ่ง
เออ
ชอบเทปไหนที่สุด
เทปนี้
เทปนี้นี่ครับโอ้
เทปนี้
เอาเอาง่ายๆคือ
เฮ้ย
พวกมึงไม่ต้องดูพวกมึงไปเลย
อ่ะ เฮ้ยผมชอบทริปนี้ที่แบบไปออนแอร์ออนเซ็นด้วยกัน
อ่ะอีกสามคนที่เหลือออกไปเลยออกไปเลย
ผมผมชอบทริปที่พวกคุณอ่ะไปถ่ายรูปกันอ่าแล้วมี
เฮ้ยมันมันกว้างไปมันกว้างไป
ขี่จักรยาน อ่าเหมือนเหมือน
แต่แต่ผมชอบคลิปที่พวกคุณไปเดินเขากัน
อ้าว แล้วของผม
อ้าว
เฮ้ย
แล้วผมจะไปรู้ไหมว่าคุณดูวันไหน
แถมไป
แต่ผมดูวันนี้
อ๋อใช่ชอบไปกินกินข้าวกันใช่ไหมครับ
กินข้าวกินข้าวกัน
ยึดยึดไว้เลยยึดไว้เลยไม่ให้
ก็เลย กินกินกินข้าวนี่คือกิน
ไม่ให้อยู่ในรายการแล้ว
เฮ้ยแต่ผมได้ข่าวมาว่าพวกเราเป็นแขกรับเชิญกลุ่มแรกของรายการพวกคุณเลย
ใช
แน่นอน
่
ใช่
ผมอยากรู้ทำไมชวนพวกผมมาสี่คน
เออทำไมทำไมอ่ะแบบทำไม
ก็พวกคุณเป็นเพื่อนผมไงครับผมก็เลยอยากชวนคุณมา
พวกเรารักคุณมากเลย
แน่นอน
love love เลยนะ bro love love
ไหนๆวันนี้มาวานานาวาแล้วแล้วมีเครื่องไหนที่กลัวเป็นพิเศษไหม
ผมได้หมดเลย
เฮ้ยใจสู้
ได้มาจัดมาเลยครับ
แล้วแล้วน้องเล็กทั้งสองคนล่ะครับกลัวเครื่องไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
การที่มันเป็นแคปซูลอะไอที่มันแบบเปิดแล้วตกไปอะ
อ่าโอเคเหมือนกัน
จริงๆแล้วเครื่องเล่นที่คุณเจมินายบอกนั่นคือสิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลยนะครับสำหรับที่
อ่าใช่
อ่ะแต่คุณจะเล่นกับผมเมื่อไหร่วันนี้
ผมมาทั้งทีผมก็เล่นอยู่แล้ว
เออ
แต่วันนี้นะครับไม่ได้มีแค่นี้ เราเปลี่ยนรูปแบบรายการนิดนึงเพราะว่าเรามาหกคนเราจะมีเกมให้เล่นงั้นทุกคนพร้อมยัง
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้ว ครับ
Let's go
งั้นพร้อมเราไปเล่นน้ำเลยครับ
วางก่อนวางก่อน ไวเลสไวเลสเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เขาเยอะ
เฮ้ยได้อยู่นะ
เฮ้ย
อ้าว
อ่ารอรอ
เก่งมากเมื่อกี้
มิสแมน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีส่งอ่ะเฮ้ยมีส่งเฮ้ยได้นะส่งได้
เส้นเลือดเราขึ้นเลยนะเส้นเลือดเราขึ้นเลยนะความพยายามเยอะกว่าบอลนะ
ความพยายามผมให้
เฮ้ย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 
เยอะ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 แข่งแล้ว โอ้โหไข่แตก
ไปสู้
โชคดี มันดันขึ้นเนี่ยเฮ้ยนี่ดูคนนี้ดูคนนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออดันขึ้นดันขึ้น
มันต้องเอ็นหน้าเลย เฮ้ยได้ได้เฮ้ยโอ้ยเอาอ่ะ โอ้ย
เอาเอาขึ้นเอาหน้าขึ้นเอาหน้าขึ้นเอาหน้าขึ้น
เอาไหวเอาไหวเขามี background มี background เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเคยเล่นปะเนี่ย โอ้ส่งนี้เคยเล่นแน่นอนโอ้โหชนะไปเลยตรงนี้ชนะไปเลย อย่างแบด เฮ้ยเจ๊เจ๊
เฮ้ยจะได้โอ้ส่งได้ โอ้โอ้ ปัดข้างไม่ปัดข้าง
เอาอ่ะ
เฮ้ย แรง
เออ ไม่เคยเล่นแน่นะวิ
เคยเล่นแน่นะ
เฮ้ย
มีสามร้อยหกสิบองศาด้วยโอ้โหทำได้ไง
เอาจริงแล้วผมก็ไม่น่าไปโม้เยอะเลยนะ แต่ว่าก็ดีแล้วเป็นคนแรกไงคนแรกที่แบบว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคนไง
ว่าว่าไม่ควรทำอะไร
ตัวอย่างที่ดี
มีเกมนึงให้ทุกคนเล่นเกมนี้ชื่อว่า Free Fall ให้คนที่ขึ้นไปอยู่บนนั้นเนี่ย ตอนสไลด์ลงมาแบบเนี่ยให้พูดคำว่า ชื่อตัวเองพร้อมกับคำว่า Little Big World โดยที่ไม่มีเอะไม่มีอะไม่มีร้องไม่มีกรี๊ดอะไรเลย
ให้พูดคำว่าชื่อตัวเองชื่อตัวเอง
ไม่ชื่อตัวเองอย่างเช่นจุงแล้วก็ตามด้วยคำว่า Little Big World
ไปครับมาพวกเราไม่เสียเวลาเพราะหนาวไปเลย
รอบนี้ขอแพ้บายครับ ขอปล่อยให้อีกห้าคนเขาเก็บคะแนนกันเลยก่อนแล้วกัน เมื่อกี้ได้ที่หนึ่งกับเจมินายไปแล้ว ผมรอดแน่นอน
ทำไมคุณไม่เล่นฝาแฝดของผมมันต้องเก่งได้
ผมไม่ถูกกับของที่มันสูงๆหรือของที่มันดิ่งๆลงมา ดังนั้น อีกห้าคนก็ไปสู้กันสู้กันเอาแล้วกัน เมื่อกี้ได้ที่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวขอเป็นที่โหลบ้าง
อ๋อ อันนี้เขายอมเป็นที่โหลบ้างแล้วถ้าเกิดคุณแพ้คุณต้องเล่นไอ้ไอ้ฟ้าฟ้าข้างๆแล้วคุณดูคุณรู้ไหมเนี่ย คุณลองมองขึ้นมา คุณมองขึ้นมา คุณเห็นไหม
สีฟ้าๆนี่น่ากลัวกว่า
สีฟ้าที่น่ากลัวกว่านี้อีกนะถ้าเกิดคุณ
แพ้คุณก็ต้องเล่นสีฟ้านะคุณโบเองใช่ไหมใช่ใช่ครับใช่คุณฝาแฝดของผมคุณอย่าทำให้ผมผิดหวังสิเออมาเถอะมาเถอะ
Play game Game on
โอเคครับคนแรกใครครับ
นี่เลยครับ
ครับโอเคเก่งมานะครับโอเคพร้อมไหมครับ
ได้ครับ
โอเคไปครับ
ก่อนก่อนไปเป็นไว้ข้าชื่อจงอาเชนไป
ไปแล้ว
ไม่รอดไม่รอดฟังเสียงเมื่อกี้แล้วผมว่าไม่ไม่รอดนะ ถือว่าไม่น่าผ่านนะ
โอ้มันสุดสุดสุดแบบ สุดจัดแบบ
เอาเลย
ประหลัดไม่ต้องบอกอ่ะอันเนี้ย
โอเคคิวต่อไปครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยบอลบอลครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยบอลบอลตอนลงไปอ่ะอย่าลืมหันมาอย่างนี้หรืออย่างนี้นะ
บอล Little Big World
แขนไขว้หัวไหล่ครับ
ปอน standby เรียบร้อยเตรียมกำลังจะลง
ให้อยู่ท่านี้ตลอดนะครับ
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ใช่ครับโอเค
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเหรอเฮ้ยปอนเฮ้ย
เฮ้ย
เล่นชิวดิ
บอล
เนี่ยผมผ่านนะฮะ
ต่อไปครับ
ครับ
เชิญครับนอนราบลงกับพื้นเลย
คนคนถัดไปกำลังจะลงนะ
โอเคแขนไขว้หัวไหล่ครับ
กูรักมึงนะ
I love you bro แขนไขว้หัวไหล่ครับโอเคให้อยู่ท่านี้ตลอดนะครับพร้อมไหมครับ
เขามีกฎถ้าถ้าคนเบา
ไปครับ
หกสิบห้าเฮ้ยไม่ได้เลยนะ
มันไม่มีมันเป็น
โอ้ย โอ้ย เสียวท้อง
คิวต่อไปครับ
โอ้คิวต่อไปครับ
ให้พูดอะไรนะ ดัง Little Big World วะ
ใช่ ภาพที่เราเห็นก็คือพอเราลงไปถึงคนนี้เดินลงไปแล้ว
เป็นยังไงเดี๋ยวดูดิ
โอ้ยไม่เห็นเลยเลยไม่เห็นเลยเลยไม่เห็นอะไร สู้ขาไขว้ครับแขนไขว้เมื่อไหร่โอเคพร้อมไหมให้อยู่ท่านี้ตลอดเลยนะครับ
คน
ใช่ครับยกผมสักนิดหนึ่งโอเคตอนละครับพร้อม
มา
พร้อมครับโอเคไปครับ
ดังดาราชัยนะครับไป หนักหนักนิดนึง
ดัง Little Big World ดัง Little Big World
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มาก
ตะโกนว่าอะไรเมื่อกี้
โอ้ยพี่ โอเคคิวต่อไปครับ
โอเคคนสุดท้าย standby ครับ
โอเคพร้อมนะครับให้อยู่ท่านี้ตลอดนะครับ
อยู่ท่านี้ใช่ไหม
ครับผมโอเค
มองไว้มองไว้
เชี่ย สามวิเอง
โอ้ยอ๋อมันลุกมันลุก
มามองก่อน
มองก่อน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 
เลย
ทุกคนให้กำลังใจหมดแล้ว
คนสุดท้ายคนสุดท้ายปิดจบสวย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ได้พี่เอาเลย
ไปครับให้อยู่ท่านี้
โอเคมา
ให้อยู่ท่านี้ขาอย่าหลุดมืออย่าหลุดนะครับให้อยู่ท่านี้ตลอดนะครับ
โอ้ติดตามอีกว่า
ไม่แล้ว
ที่ก่อนลงอะระบาย
ไปกินก่อนลงมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เหมือนจะตายอะพี่
ยังไม่ลงเลย
มันจะไม่ตกนรกจริงๆอะ
เออจริงจริง
ไหม
จริงจริงคือแบบต้องหลับตา
มันจะฆ่าตัวตายอะบอกมันจะฆ่าตัวตายอะ
ก็ถือว่าตอนนี้มีคนทำ challenge สำเร็จก็คือ
มีผม
มีพี่ปอนมีจุงกับมีเจมินายสามคนนะครับ
ต้องบอกถ้ามี อี พี หน้าเอาเสียงดังมาใช้เป็นแบบเปิดได้ไหม
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
ถือรายการเล่นจะไม่ไหวแล้ว
ถือว่าตอนนี้เจมินายนำโด่งอยู่คนเดียวนะได้ทั้งที่หนึ่งเกมที่แล้วแล้วก็ challenge นี้ก็ได้ด้วย
เฮ้ย ได้ไงวะ
ตึงๆใครคิด ไม่มี
พี่อะ คนที่คนเอาเอาละคนที่มีอาการที่สุดที่ผมเห็นนะคือคนนี้อะ จังหวะลงนี่น่าแบบ
แต่เมื่อกี้ไม่มีเสียงแอบมาเลยนะ
กูเกือบหลุดแล้วเมื่อกี้
การเล่นนะครับไม่ปล่อยตัวจากตัว
ไม่ไม่เนี่ย
ไอ้โฟคนเดียวไอ้โฟคนเดียว
คนเดียวเลย แป๊บนะ ได้ยินเสียงโฟนคนเดียวเลย
รอดครับผม
กูไงดังเงียบมาก
รอดเว้ยรอดเว้ย
รอดปะ
กูรอดรอด
พี่ตากล้องเขากรี๊ด
เอาเหรอ
มึงก็คิด
ลองไปดูภาพภาพ playback ได้
ไหนลองไปดูลองไปดูวิทยา
เอาละตอนนี้นะครับเราก็ได้เล่นเกมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กำลังจะกลับไปที่คาบาน่านะครับแล้วก็จะมาสรุปผลคะแนนกันว่าใครเป็นคนแพ้นะ
ไอ้โฟนปะเนี่ยโฟนโฟนเปล่า
แล้วพี่แรงจะแรงเพื่อ
และคนที่แพ้นะครับก็คือจะต้องไปเข้าหลุมสีฟ้าข้างๆสีชมพูนะฮะ ซึ่ง ครับผมตอนนี้นะครับก็สรุปผลมาแล้วนะครับ
แบบไม่ต้องคิด
ไวมาก
อยู่ดีๆก็เมื่อกี้พูดเสร็จปุ๊บสรุปคะแนนเสร็จเลย
มีใครอยากไปกับผมไหม
ไม่เอาดีกว่า แต่จริงๆแล้ว
เฮ้ยจริงแล้วผมพูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าใครแพ้เดี๋ยวผมขึ้นไปด้วย
นี่วิชานี้รัก
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ่ะงั้นโฟร์ไปผมก็ไปด้วยแล้วกัน
ถ้าเกิดถ้าเกิดมึงจะไปสามคนกูไปก็ได้
ถ้ามึงจะไปสี่กูไปด้วยก็ได้
ไปยังไงยังไงยังไง
ถ้ามึงจะไปห้า กูรอดูข้างล่างแล้วกัน กูรอดูข้างล่างแล้วกัน
โอเคพร้อมนะครับ ลองลองไปครับ
เสียงข้าจ้อง
เฮ้ยรู้เลยว่าเสียงใครอ่ะ
ใครครับเมื่อกี้
ได้ยินอ่ะ
ได้ยินหมดเลย โอเคขาไขว้ครับแขนไขว้หัวไหล่ครับ
ไม่เชื่อพี่เขาทำให้ดู
อย่างนี้เหรอขาไขว้ครับ
สู้ สู้ สู้สู้
โอเคไปครับ
พี่ดังพี่ดังพี่ดัง พูดอะไรเยอะแยะในฐานะที่ผมเป็นคนแพ้นะครับก็ต้องโดน ลงโทษนะครับผม แต่ว่า ไปดีกว่า
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย
โอเคไปครับ ตอนลงเป็นไงตอนลง สนุกไหม
เย้